สวัสดีครับ ผมนายกิจจาแสนกล้า นิสิตมหาวิทยาลัยราชพฤกษ์ รหัสประจำตัว 63101910018 ขอนำเสนอหัวข้อ SCM Supply Chain Management หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าการจัดการห่วงโซ่อุปทาน เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศสำหรับธุรกิจ อาจารย์ผู้สอน ดร.รัศสุคน ทัพพร ขออนุญาตนำเสนอเนื้อหา Supply Chain Management หรือ SCM หมายถึงกระบวนการที่มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดในการซื้อ การผลิต และการขนส่งสินค้า ระบบงานจะต้องประสานการทำงานระหว่างผู้สนับสนุนวัตถุดิบสำหรับการผลิต ผู้จัดจำหน่าย และความต้องการในการส่งสินค้าของลูกค้า เข้าเป็นกระบวนการเดียวกัน เพื่อลดระยะการทำงาน ลดความซ้ำซ้อน และลดค่าใช้จ่ายในการบริหารคลังเก็บสินค้า หรือเป็นการจัดลำดับของกระบวนการทั้งหมดที่มีต่อการสร้างความพอใจให้กับลูกค้า โดยเริ่มต้นตั้งแต่กระบวนการจัดซื้อ การผลิต การจัดเก็บ เทคโนโลยีสารสนเทศ การจัดจำหน่าย และการขนส่ง ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้จะจัดระบบให้ประสานกันอย่างคล่องตัว จากรูปภาพ ระบบ SCM จะเชื่อมโยงผู้สนับสนุน วัตถุดิบ โรงงานการผลิตสินค้า ศูนย์จัดจำหน่ายสินค้า การนำส่ง ร้านค้าย่อย ลูกค้าที่เกี่ยวข้อง และข่าวสารเข้าด้วยกัน เป็นกระบวนการจัดหาหรือนำส่งสินค้า เพื่อนำสินค้าและบริการจากแหล่งผลิตไปส่งยังผู้บริโภค เรามาดูการนำระบบสารสนเทศใช้ในการบริหารห่วงโซ่อุปทาน SCM 1. การตัดสินใจ ชนิด ปริมาณ และระยะเวลาในการผลิต การเก็บรักษา และการเคลื่อนย้ายสินค้า 2. สามารถจัดการรายการสั่งซื้อสินค้าได้อย่างรวดเร็ว 3. ติดตามสถานะของรายการสั่งซื้อสินค้า 4. ตรวจสอบความพร้อมของคลังสินค้า และตรวจสอบระดับปริมาณสินค้าในคลัง 5. ติดตามการนำส่งสินค้า 6. วางแผนการผลิตจากปริมาณความต้องการสินค้าที่แท้จริง 7. ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงรูปแบบสินค้าได้อย่างรวดเร็ว 8. นำเสนอรายการข้อกำหนดของสินค้า 9. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าที่ผลิตไม่ได้มาตรฐานและสินค้าที่ถูกส่งคืน ขออนุญาตยกตัวอย่าง เช่น ในการประกอบรถยนต์หนึ่งคัน แผนกจัดซื้อจะจัดซื้อวัตถุดิบหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ น้ำมันเครื่อง แบตเตอรี่ ยางรถยนต์ เป็นต้น เมื่อสั่งซื้อเสร็จอุปกรณ์ดังกล่าว จะเก็บไว้ในคลังสินค้า เพื่อรอฝ่ายการผลิตรถยนต์นำไปผลิตรถยนต์ตามที่ต้องการ และถ้าองค์กรนี้มีระบบการจัดการ supply chain ที่ดี แผนกต่างๆ ที่มีการแชร์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน จะทำให้การสั่งซื้อของวัตถุดิบเป็นไปด้วยความถูกต้องและเป็นระบบ อย่างนี้เป็นต้น กับผม นายกิจจาแสนกล้า ขอสรุปเป็นบทความสั้นๆ และยกตัวอย่างประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ